รับมาเพิ่มอีกแล้วหนึ่งคันนะคะกับ Honda CRV สองจุดสี่ อี ตัวขับ สอง รถเจ็ดที่นั่งค่ะ วันนี้จัดสีดำมาให้ชมนะคะ สวยๆ กริบกริบแบบนี้เลย ไมล์ใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน โลเท่านั้นค่ะ ปี สิบเก้า บอดี้สีดำสภาพสวยเกรด A แน่นอนค่ะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่มองหา CRV มือ สอง ไว้ใช้งานอยู่ไม่ควรพลาดเลยค่ะคันนี้ครบจบในคันเดียวไมล์แค่แสนนิด ๆ เท่านั้นค่ะ สภาพภายในกริบกริบกล้องถอยหลังจอทัชสกรีนมีมาให้ครบพวงมาลัย multifunction เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้แอร์ตอนหลังมีมาให้อีกด้วยค่ะ เป็นรถที่ เจ็ด ที่นั่งที่คุ้มค่ามากๆเลย ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ สนใจรับชมได้เลยในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพ วันนี้พามาอัปเดตรถห้าที่นั่งสวยๆ เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก CRV นะคะวันนี้จัดมาให้ชมอีกหนึ่งคันเป็นรุ่น ห้า ที่นั่งค่ะ กับ Honda CRV สองจุดสี่ อี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับสอง บอดี้สีดำสวยๆ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบเก้า ราคาขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะราคานี้เรทผ่อนต่อเดือนแบบฟรีดาวน์เลยนะคะ คุณพี่ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะพี่ๆจ๋านะคะ ได้รถสวยแล้วไม่พอนะคะ แถมยังได้ดอกเบี้ยถูกไปอีกนะคะ ใครสนใจรายละเอียดโปรโมชั่น สอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดรอบคันคันนี้เลยว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ อี ค่ะ เป็นตัว Minor Change นะคะกระจังด้านหน้าโครเมียมสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋าบอดี้สีดำสวยๆเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา ไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยโคมไฟใส่กิ้งสภาพเดิมสวยๆ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวอีกด้วยค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้าก็มีมาให้แล้วเช่นเดียวกัน กระจังด้านหน้าหรือว่ากระจังบังลมด้านหน้าตัวรถนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวด้วยค่ะอยู่สภาพสวยเลย และในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาค่ะพี่พี่จ๋าเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ รอยต่อเรียบเนียนค่ะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมานะคะแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยเลย ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมานะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะคันนี้ ดอกยางคันนี้บอกกันเลยว่าใหม่กริบเลยปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะพี่พี่จ๋า ยางปี ยี่สิบสี่ ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์ใช้งานได้ยาวๆ ภายในโป่งซุ้มล้อโครงสร้างต่างๆนะคะน็อตเมคอัพแต่ละจุดนะหรือว่าเบ้าโช้คนะอยู่สภาพเดิม และในส่วนของรายละเอียดกันชนด้านข้างบันไดเหยียบขึ้นอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะกันชนด้านข้างหรือว่าสเกิร์ตที่เขาติดมาให้จากโรงงานเนี่ยไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวอีกด้วย สีเดิมโรงงานนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานนะ ต้องขอย้ำว่ารถคันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมาเมื่อคืนนี้เช่นเดียวกัน วันนี้รีบมารีวิวให้ดูสภาพกันก่อนเลยสำหรับใครที่อยากได้รถมือสองนะคะ ยังไม่เคยเห็นเนาะว่ารถมือสองที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง บางท่านเนี่ยอาจจะแบบเคยเจอแบบพลิกคว่ำมานะคะ แต่ขอบอกเลยว่าที่เพชรยนต์ไม่มีแน่นอนค่ะพี่ๆจ๋ารับรถสภาพเกรด A สภาพเดิมโรงงานเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่เลยนี่คือสภาพแรกเข้า ไม่มีริ้วรอยแม้กระทั่งรอยนะคะ ขีดขูดหรือว่ารอยรักยิ้มค่ะพี่ๆจ๋าอยู่สภาพสวยแบบนี้เลยนะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพเดิมสีสวยๆแบบนี้โป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้อเหลี่ยมสันเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ สนใจรายละเอียดรีบติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะพี่ๆและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารภายในตัวรถคันนี้ พี่จ๋านะคะ ค่อนข้างสวยเดิมมากๆเลยนะรู้จากที่บังแดด ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกด้วยค่ะอยู่สภาพสวยแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวนี้ อ่ะขอให้ดูสำเนารถนิดนึงนะคะว่าเป็นรถใช้งาน เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะ คุณพี่คันนี้นะคะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนี่เลย ภายในออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้แล้วระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction สภาพสวยคอนโซลด้านหน้าแทบจะไม่มีรอยช้ำเลย เบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะด้านคนขับนะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยตัวเบาะนะคะ ไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดสภาพสวยภายในกว้างๆนะคะ บอกก็เลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ ไมล์แค่แสนกลางๆเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมนะคะ โทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ซอกประตูนะคะ หัวน็อตเมคอัพอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะ ไม่มีช้ำเลยพี่ๆจ๋าน็อตเดิมๆแผงประตูด้านข้างก็อยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันค่ะ กระจกรอบคัน part เดิมอีกด้วยค่ะพี่ๆจาก Honda เลยนะคะน็อตเดิมแบบนี้หัวน็อตเมคอัพอยู่สภาพเดิม และในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีคันนี้ค่ะ หัวน็อตเดิมโรงงานเรียงลงมาสภาพสวยน็อตเดิมไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนนะคะ แผ่นเพจนะ เห็นได้ชัดเลยสีเขียวเดิมแบบนี้อีกด้วยค่ะ อยู่สภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองหารถมือสองหรือว่าอยากได้รถ ห้า ที่นั่งนะคะ SUV มือ สอง สภาพเกรด A แนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะกับ Honda CRV คันนี้รับเข้ามาใหม่ รถ ห้า ที่นั่งผ่อนต่อเดือนแค่ หมื่นหนึ่งพัน บาท เท่านั้นค่ะพี่ๆจ๋าดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะอ่ะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะมาดูกันต่อเลยพี่ๆนี่นะคะ เบาะไม่มีแออัดนะคะ มีที่วางแก้วพิงแขนด้วยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังอุ้ยขออภัยทีพี่ค่ะคันนี้เป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะอุ้ย คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งขออภัยด้วยนะคะคันนี้เจ็ดที่นั่งสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะต้องบอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะสวยครบจบเลยนะคะและที่สำคัญได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆคันนี้นะซอกประตูนี่นะคะหัวน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมสวยๆกริบๆนะคะสภาพค่อนข้างสวยเดิมด้วยแผงประตูด้านข้างค่ะสภาพเดิมน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้โป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะคะแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยบอดี้สีดำสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยตัวด้านหลังค่ะตัวในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายต่างๆนะคะด้านหลังไม่มีริ้วรอยการโดนชนมานะคะไฟอยู่สภาพเดิมนะกระจกด้านหลัง part เดิมที่ปัดน้ำฝนเดิมโรงงานมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยหลังมีมาให้ครบๆแบบนี้ประตูด้านหลังเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะใช้งานได้สบายๆเลยนะคะนี่นะคะได้เป็นภายในกว้างๆนั่งกันแบบ สะดวกสบายเลยสำหรับนะคะตัวเจ็ดที่นั่งนะตรงนี้นะจะไม่ค่อยแคบนะพี่นั่งสบายๆแน่นอนนะคะนี่เลยนะไม่ค่อยแคบเท่าไหร่นะนั่งแบบสบายๆแล้วก็ภายในสวยๆเดิมๆแบบนี้ออปชั่นมีมาให้ระบบแอร์มีมาให้แอร์ด้านหลังนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าแอร์จะไม่ถึงนะมีแอร์หลังมาให้ด้วยโครงสร้างนะคะหัวน็อตเมคอาร์คนะรอยเบ้าโช้คต่างๆอยู่สภาพเดิมนะคะไฟทงไฟท้ายเรียงลงมานะสวยๆกริบๆเลยพี่ๆนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถยังไม่ได้เก็บงานนะคะยังสวยน่าใช้ขนาดนี้เลยบอกเลยว่าคันนี้หลังจากปรับสภาพเสร็จแล้วนะคะเป็นน้องป้ายแดงแน่นอนค่ะพี่ๆราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถสภาพเกรด A ไปใช้งานคุ้มมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าใครจะไปดูป้ายแดงอยู่นะคะหยุดดูกันก่อนเลยคลิปนี้นะคะรถสวยแน่นอนค่ะพี่ๆและที่สำคัญได้โปรเด็ดอีกด้วยค่ะห้องผู้โดยสารนะคะนี่เลยภายในนะกว้างๆสะอาดสะอ้านแอร์หลังมีมาให้มีที่ชาร์จแบตแล้วเรียบร้อยซอกประตูโอ้โหคุณพระสวยมากคันนี้บอกเลยว่าไม่มีช้ำนะคะสภาพค่อนข้างเดิมเหลี่ยมสันตัวรถเห็นได้ชัดนะคะคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้จากโรงงานก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้เดี๋ยวพามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันด้านหน้ากันนิดนึงเสาบีนะคะน็อตเดิมโรงงานเรียงลงมาสภาพสวยเลยค่ะพี่ๆจ๋าเสาบีเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบนะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะภายในคันนี้นิดนึงเนาะขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะคะอ่ะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้ได้เป็นแบบ full start มาให้นะคะกุญแจรู้สึกว่าจะมีมาให้สองดอกนะนะคะกุญแจสำรองมีให้หนึ่งดอกด้วยนะคะแล้วก็เป็นแบบ full start นี่นะคะขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวนะ อ่าสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะคะคุณพี่จ๋านี่นะคะแอร์นี่เย็นมากเลยนะเปิดขึ้นมาคือแอร์นี่พัดเลยนะคะไมล์ใช้งานแค่หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน กิโลถือว่าไมล์ใช้งานไม่ได้เยอะเลย รถเจ็ดที่นั่งรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะ คุณพี่ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยขีดขาดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบงานสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายมีมาให้หมดแล้วเรียบร้อย พร้อมในส่วนของตัวจอกล้องถอยหลังมีมาให้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้อีกด้วยค่ะคันนี้แล้วก็ระบบ Air Auto นะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะนี่นะคะ สภาพสวยมากนะถือได้เลยว่าลูกค้าได้รถมือเดียวประวัติศูนย์ไม่พอนะได้รถหน่วยงานด้วย ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้กันแล้วเนาะว่าเขาเนี่ยมีการเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าออกไปเนี่ยสบายใจเรื่องของโครงสร้างได้เลย เดิมแท้แน่นอนรับประกันให้ค่ะคุณพี่ เดิมแท้แน่นอนนะคอนโซลหน้าไม่มีรอยช้ำเลยเรือนไมล์อยู่สภาพเดิมพวงมาลัยโอ้โห ไม่มีช้ำอีกเช่นเดียวกันนะฟังก์ชันถือว่าจัดเต็มมาให้มาก ๆ เลยคันนี้นะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับรถ เจ็ด ที่นั่งค่ะ Honda CRV สองจุดสี่ อี ตัวขับ สอง ปี สิบเก้า ค่ะ คันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอดี้สีดำสวย ๆ ไฟหน้า เป็นแบบไฟ Full แอล อี ดี มาให้แล้วกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยค่ะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยน่าใช้ขนาดไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลย เดี๋ยวขออนุญาตให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะพี่ นี่เครื่องนะคะ ถือได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยเสียงนุ่มปกติเลยนะคะ ไม่มีด้วยค่าน้ำมันไหลเยิ้ม แล้วก็น็อตโครงสร้างแต่ละจุดเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องรอย คิว ซี ต่างๆนะ หัวน็อตเมกอาร์เห็นได้ไหมคะพี่สภาพสวยเลยน็อตยึดฝากระโปรงเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมแบบนี้สติกเกอร์มอกติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานสภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะรับประกันความสวยรับประกันความเดิมมาให้ค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้ได้เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานด้วยนะคะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านั่นเองค่ะพี่ๆจ๋าข้อดีอย่างที่บอกกันเลยนะคะเข้าตรวจสอบศูนย์ฮุยะแน่นอนเพราะฉะนั้นลูกค้าได้ไปสบายใจในเรื่องของตัวโครงสร้างได้เลยค่ะ Honda CRV ค่ะเป็นตัว สองจุดสี่ อี นะคะตัวขับ สอง ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะสนใจเรียบเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดนะคะสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์สำหรับวันนี้ฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ